ส่วนเรื่องชุดวันวาเลนไทน์ bodysuit สีแดง ก็ได้เคลียร์กันหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ ตามที่แจ้งไว้ใน ไอ จี เลย
น้องอ่าน้องสไตลิสต์คนที่เราเป็นคู่กรณีเนาะใช้คำนี้คนที่เป็นคู่กรณีคือเราเคลียร์กับเขาแล้ว น้องบูมน้องบูม
คู่กรณีอ๋อเอ่อขออนุญาตพูดชื่อถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะคะ
เออ
ก็เอ่อตัวน้องบูมเนี่ยพอรู้เรื่องทราบเรื่องก็ติดต่อน้องบูมทันทีค่ะ แล้วก็ได้เอ่อเจรจาพูดคุยแล้วก็เคลียร์แล้วก็ขอโทษทุกอย่างที่น้องติดใจ ทุกอย่างก็ได้เคลียร์กันเรียบร้อยค่ะ
จีน่ามันมีการเกิดเหตุแบบเข้าใจผิดหรืออะไรยังไงไหมครับแต่เหตุที่แบบมันเกิดการเข้าใจผิดกันจนว่าแบบเราต้องมาเคลียร์เนี่ยมัน
อะไรนะขออีกรอบค่ะ เอ่อเรื่องเข้าใจผิดอันเนี้ยหนูไม่รู้ แต่ว่าตัวหนูกับน้องแบงบูม ตัวจีน่ากับน้องแบงบูมเนี่ยได้เคลียร์กันแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ แต่ว่าแยกเรื่องนะ ส่วนเรื่องของเอ่อพี่ฮิปโป ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แล้วตัวจีน่าเองก็อย่างที่แจ้งไปค่ะว่าไม่เคยเอ่อร่วมงานหรือว่าจ้างเขามาเป็น สไตลิสต์ส่วนตัวหรือว่าออกแบบชุดส่วนตัวเลยไม่เคยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็อยู่ในส่วนของที่ เอ่อเราได้ทำการฟ้องร้องข้อหาหมิ่นประมาทค่ะ
พี่โปเขาออกมาพูดค่อนข้างที่จะพี่โปเขาออกมาพูดค่อนข้างที่จะเหมือนแบบรุนแรงหน่อยนึงเหมือนเราไปขโมย
จบกันแบบไหนคะพี่จีน่า
ใช่ใช่เอ่อ หนูไม่ได้หนูไม่ได้เป็นมิจฉาชีพ แล้วหนูก็ไม่ได้ขโมยชุดใครหรือว่างานใครค่ะ
ตอนที่เห็นคำนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ตกใจตอนที่หนูเห็นงานไอ้ตอนที่หนูเห็นข้อความนี้ว่าเขาได้โพสต์ว่าเป็นนางแบบนักแสดงหรือมิจฉาชีพ อันนั้นก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันมันเกินเรื่องไปมากๆเลย แล้วก็ทำให้เราได้รับความเสียหาย มาก มีผลกระทบต่อเรื่องงาน มากๆ ก็เลยปรึกษามีผู้ใหญ่ เอาเป็นว่ามีผู้ใหญ่ ที่เราเคารพอะค่ะ แล้วก็เอ็นดูเราเขาก็โทรมาบอกว่า เออ แบบนี้ ควรจะฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราก็ซึ่งสุดท้ายเราก็ตัดสินใจฟ้องไปเนาะ
ใช่ซึ่งตัดสินใจก็ ตัดสินใจอยู่นานมากกับผู้จัดการว่าคือเรารู้จักกัน พอเรารู้จักกันเราก็ไม่อยากแบบว่าไปขึ้นศาลกับคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายมันเรื่องมันบานปลายไปมากสามวันใช่ไหมคะสสามวันได้อะค่ะ ก็เลยสุดท้ายว่าเออฟ้องแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนเข้าใจไปผิด มันเกินเรื่องไปมาก ๆเลย
ซึ่งข้อหา
ผลกระทบเราที่เกิดขึ้นหลังจากที่โดนว่าว่า
เออ
หนูขออีกรอบได้ไหมคะ
ผลกระทบผลกระทบต่อชีวิตของเราเนาะหลังจากที่โดนเรื่องนี้ไป
ผลกระทบต่อชีวิตหนูว่าเอ่อเรื่องงาน เพราะว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในวงการแล้วก็พวกสไตลิสต์หรือดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้ทำการโทรตรงหาผู้จัดการหนู หรือบางคนที่สนิทมากก็โทรตรงหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงหรือเปล่าใช่
ว่าจริงไหมเป็นยังไง เนี่ยค่ะคือแบบผู้ใหญ่ นึกออกไหมคะผู้ใหญ่ที่ได้เขาได้ทำการถามไถ่ก่อนว่าเรื่องจากฝั่งเราเป็นยังไงพอเราได้อธิบายทุกคนก็โอเค get แล้วก็ทำตามในส่วนที่เราอยากทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งกับอ่าคดีกับ พี่โปเนาะตอนนี้ก็คือยังอยู่ในศาลไหมหรือว่ามันมันอยู่เป็นยังไงแล้วตอนนี้
อ๋อตอนนี้ ตอนตอนนี้สิ้นสุดแล้วค่ะ
ค่ะ
สิ้นสุดแล้วกับพี่ฮิปโปค่ะ
อ่าที่ยังไงเอ่ย
จบยังไงเอ่ยเออ
จบคือเอ่อทางเขาก็ต้องออกมาขอโทษ
อ่าฮะ
แล้วก็ไลฟ์ขอโทษใน TikTok แล้วก็โพสต์ขอโทษใน Facebook แล้วก็ใน Story ไอ จี ค่ะแล้วก็เอ่อ เอ่อมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยค่ะ
ซึ่งค่าใช้จ่ายก็เป็นพอพอจะบอกได้ไหมว่า
กี่หลัก
ตัวเลข
กี่หลัก
กี่หลัก
ได้
กี่หลักกี่หลักกี่หลัก
หลักแสนหรือหลักล้าน
หลักหลักแสน
ไม่ไม่ไม่ถึงล้านไม่ถึงล้านไม่ถึงล้านแต่ว่าพอพอเราได้คุยกันในศาลเนี้ยค่ะพอได้คุยกันต่อหน้าศาลก็มีการลดหย่อนให้ค่ะเพราะว่าเราก็คนรู้จักกัน
แปลว่าหลากหลายแสนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตอนฟ้องไปค่ะก็หลายก็หลายแสนค่ะ
อ่าแต่ว่าสุดท้ายก็ลดหย่อนแล้วก็เหลือ
แต่ว่า
ก็ลดให้ค่ะลดให้
หลักหมื่น อ่า
แล้วแล้ว ที่เขาต้องขอโทษนะคะเรามีไฟบังคับไหมว่าต้องขอโทษแค่ไหนยังไงต้องขอโทษด้วยคำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ระยะเวลากี่วัน
ขอโทษในช่องทางที่เขา ออกมา
เอามาโจมตีเราอ่า
เอ่อเขียนค่ะเขียนข่าวเราไอเขียนเขียนเขียนถึงเราอะค่ะก็จะมี ใน TikTok แล้วก็ Facebook แล้วก็ Instagram
ซึ่งหลังจากนี้กับพี่ฮิปโปเราความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงจีน่า ยังร่วมงานกันได้ไหมหรือว่ามันจะเป็นแบบ เป็นบาดแผลต่อไปเออ
เป็นอะไรนะคะ
บาดแผล
บาดแผล
บาดแผลอ๋อเอ่อตัวหนูกับพี่ฮิปโปต้องบอกก่อนว่า ตัวหนูกับพี่ฮิปโปเราหนูไม่เคยว่าจ้างหรือเอ่อจ้างเขามาเป็นสไตลิสต์ส่วนตัวหรือออกแบบชุดส่วนตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องร่วมงานกันอยู่แล้วค่ะ
อ่าโอเค
สิ่งที่เขารับผิดชอบชดใช้ทั้งเงินค่าเสียหายและคำขอโทษเราพอใจแล้วใช่ไหมกับสิ่งที่เราเสียหายไป
จริงๆเอาเอาตามความจริงมันมันไม่มีอะไรทดแทนกันได้แต่ว่า เออหนูว่าใครใคร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่เขากระทำ
อ่าย้อนกลับไปถึงน้องแบงบูมนิดนึงเนาะน้องแบงบูมคือจบแล้วเลยไม่มีอะไรติดใจ
ค่ะ ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะพอคืนวันแรกที่รู้เรื่องแล้วก็ได้ทำการโทรตรงแล้วก็แบบพูดคุยกันเลยว่าโอเคข้องใจตรงไหนไม่สบายใจตรงไหนให้บอกเราผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามที่ชี้แจงใน
อ่า
ไอ จี เลยคือพอได้พูดคุยว่าเออเธอเปลี่ยนคนนะอะไรเธอไม่บอกฉันอะไรก็ก็พูดคุยตามภาษาแบบ คนที่ทำงานด้วยกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้จักและสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรจ่ายค่า
อ๋ออ่าแล้วก็เอ่อที่ตามที่เขียนเลยค่ะก็คือ เราก็ยื่นเราก็ยื่นไปว่าจะให้เราทำอะไรไหมขอโทษผ่านสื่อไหมหรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมหรือว่าลบรูปไหม ทั้งนี้น้องตัวน้องแบมบูมเองก็น่ารักมากบอกว่าไม่ต้องการอะไรเลยฉันเคลียร์ใจกับเธอแล้วเออเออทางแบมบูมมาเคลียร์ใจกับจีน่าแล้วก็เข้าใจแล้วว่าเจตนาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ดีก็เลยจบกันตรงนั้นแต่ว่าเขาก็บอกไว้ว่าโอเคเขาไม่สามารถ
อ่า
เอ่อหยุดสถานการณ์ของเอ่อพี่ฮิปโปได้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ไปไปเป็นฝั่งพี่ฮิปโปไปเคลียร์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็มีการให้เงินเขาเรียกว่าอะไรนะจ่ายเงินค่าออกแบบเรียบร้อยไปแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็จ่ายตามจำจำนวนเต็มที่เราเคยร่วมงานกันไม่ใช่แค่ค่าออกแบบซึ่งซึ่งตัวจีน่าเรื่องก็คือโทรไปบอกว่าอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
มันจะมีผลกับเราครั้งต่อๆไปไหมการที่จะให้ใครออกแบบหรือสไตลิสต์ให้สไตลิสต์ต่าง
ในการร่วมงานกับสไตลิสต์หรือว่าเออ
อย่างวันนี้หนูก็ มีสไตลิสต์ตัดชุดให้ค่ะก็
อ่า
คือจริงๆหนูว่ามันต้องดูที่เจตนาด้วยค่ะแล้วก็เอ่อก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยที่แบบเข้าใจเราแล้วก็เอ็นดูมากๆอันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก็ยืนยันว่ายังมีคนที่พร้อมก็เรียกว่าอะไรพร้อมเข้าใจอยู่เนาะยังมีคนที่แบบเข้าใจในสถานการณ์นี้อยู่
ใช่ค่ะหนูว่าถ้าได้ฟังเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์เลยแล้วก็ฟังทั้งสองฝ่ายจากตัวหนูและตัวน้องแบงบูมเองที่ไม่ใช่พี่ฮิปโปหนูเชื่อว่าทุกคนเข้าใจค่ะ
อ่าแล้วทอยเขามีให้กำลังใจเราไหมเรื่องนี้
แวะมาเหรอแวะมาเหรอ
แวะมาหนึ่งสักหน่อยหนึ่งเออเออ
ก็ก็มีมีมีอยู่แล้วอ่ะเออ
เขาเครียดแทนไหมเขาแอบเครียดแทนไหม
จริงๆเขาก็มีบ้างค่ะมีบ้างแต่ว่าก็ด้วยความที่ผู้ชายอะเนาะเขาก็จะไม่ค่อยได้แสดงว่าเขารู้สึกอะไรมากแต่เขาก็จะแบบว่าโอเคหนึ่งสองสามต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบปรึกษามีปรึกษาเขาด้วย
อืมในช่วงที่เราเครียดๆก็แอบแอบปรึกษาเขาไหมว่าแบบเฮ้ยเธอฉันทำยังไงอ่ะปรึกษาเลยเออ
ไม่แอบก็ปรึกษาเลย พอโทรหาน้องแบมบูมเสร็จก็คือสายตรงต่อเลยว่าโอเคมันเกิดเรื่องนี้แล้วก็เล่าตั้งแต่ต้นจนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถอดทอย ซึ่งคำตอบที่เขาให้เราคือ
คำตอบที่เรา
ๆเขาแนะนำอะไรบ้าง
เออเขาแนะนำอะไรบ้างเออ
เขาแนะนำอะไรบ้าง
ให้เก็บไว้เราสองคน
นึกนึกว่าจะให้บู
เออ
อะไรนะอะไรนะ
<laughs> นึกว่าจะให้บูด้วย
ด้วยเหรอ ไม่ไม่
เออไม่เป็นสาย soft เนาะ
เออซ้อมเอา
ซอฟสี่ชุดแดง
เออ
ไม่ซ้อมอ่ะ
ช่วงนี้โอเค
ไม่ซอฟหรอ
เออ
แต่เมื่อกี้เดินมาข้างหลังแล้วบอกอยากใส่
เออ
แม่บอกอยากใส่
เออ ช่วงช่วงนี้ happy เนาะ
ความรัก happy เนาะ
ยังดียังดีอยู่ไหมความรัก
อ๋อความรัก happy ใช่ค่ะความ happy
เอ อยังแบบว่าดีทุกสถานการณ์
ดีทุกสถานการณ์ก็ต้องขอบคุณคุณทอยด้วยที่น่ารักค่ะ
เขาน่ารักขึ้นไหม อืมเขาเสมอต้นเสมอปลาย
เสมอต้นเสมอปลายค่ะ
เออมีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเอออยู่กับเขาแล้วแบบ กรุบกริบ
เออโลกแบบว่า
โลกแบบว่าโลกแบบว่าสดใสอะไรเออ
กรุบกริบ สีชมพูเหรอ ก็ตลอดเวลา
เออ
เดี๋ยว
พวกเราข้างรักไหมจีน่าลูกสาว
ข้างรักไหม
ข้างรักไหมคะเป็นแบบเออหลายคู่เขามีแบบ
มันก็เหมือนทุกคู่อะแม
เออข้าง่รัก
ข้างรักดิฉันข้างรัก
ยังมีอะไรต้องปรับต้องจูนกันไหมคะ
จริงๆก็กว่าจะลงตัวกันก็นานพอสมควรค่ะ หมายถึงว่าเอ่อด้วยความที่เราค่อนข้างแมนมาก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องลดลงมาเยอะมากๆในในความแมนนี้
อ่าเพื่อให้มัน balance
แต่ก็คือตอนนี้ก็คือ balance กันแล้วโดยที่แบบ โดยที่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดว่า จะต้องมีการลดหย่อนตัวเองลงนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ตอนนี้ไม่ตอนนี้คือแบบ เหมือนทุกอย่างมันลงล็อกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็คือเรียกว่าเป็นที่สบายใจเนาะล่าสุดแอบดูละครเขาไหม
สบายใจ เอออย่าเพิ่งถามเรื่องนี้ยังไม่ได้ดู <laughs> เดี๋ยวหนูโดน
โอเครู้เรื่อง
เอาเนี่ยมันออกไปแล้วเนี่ยเออตัดตรงนี้ออกได้ไหม เพราะว่าก็ถามอยู่
ไปด
ไลฟ์สดเลย
เออไลฟ์สดไม่ทันนะเออ
ไลฟ์สด
อ้าว
ไม่ดูเลยเหรอเดี๋ยวกลับไปดูไงก็เดี๋ยวกลับไปดู
ไม่ทันแล้ว เตรียมไม่ทัน
เออก็จริงๆอ่ะได้ดูตามที่แบบเขาตัดมาที่แฟนคลับคุณทอยตัดมา
มี love scene ด้วยนะ
ก็ใช่มี love scene ก็ถึงพริกถึงขิงแล้วก็เออมีซีนที่จะจะจะขอชมผ่านสื่อได้ไหมว่า
ว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาเล่นได้แบบสุดยอดมาก
เออ แล้วแล้วเวลาดูคน love scene กับผู้ชาย
จับจับมือหน่อยจับมือหน่อย
เออจับมือพี่บอลหน่อย
เออเวลาดู
หัวร้อนไหม
อ๋อเอออ๋อ love scene กับผู้ชายอะเหรอเขินนะทำไมหนูเขินไม่รู้อ่ะ
เออ เออเออเออ
ไม่หัวร้อนแต่มันเป็น feel แบบอุ๊ยอือ
จิกหมอนเหรอ
อืออย่างเงี้ย
หลายคนชมว่าเขาแบบละมุนคือถ้า
เนอะ
เออ
แต่ตัวจริงเขาก็เป็นอย่างนี้
เอาจริงเหรอเอาตัวจริงมาเล่นเหรอ
ใช่จะ
เออ
จะมันจะเป็นครึ่งนึง ขอโทษทอยค่ะ คือครึ่งนึงอ่ะเขาจะมีความละมุนมากคือเขาค่อนข้างมีนิสัยผู้หญิงแบบ
เออ
มากๆเลยอะไรเงี้ยแต่อีกมุมนึงเขาจะมีความเด็กกวน
เออ
ผสมผสมกันแล้วแต่สถานการณ์
แต่หลายคนแบบว่าผู้หญิงดูแล้วอยากได้แบบนี้
ใช่ไหม
เออเฮ้ย
ให้ไหม
ยังไงยังไงล่ะให้ไหมล่ะเออ
ใช
ไม่หมายถึงว่าให้ไหม
่ อ๋อให้ไหม ให้ไหมล่ะอ่ะถ้าแม่ให้หนูให้อ่ะ
เอา จะให้ไหม
ไม่ให้
ไม่ให้หรอ
ไม่ให้ไม่ให้
ให้ในละครพอ
เอ อโอเคเลิศ
โอเคค่ะ
เลิศ สงกรานต์ก็มาว่ะ
โยนอย่างนี้เลยเหรอคะแม่
สงกรานต์ก็มาว่ะ
ก็เออก็สงกรานต์นะคะก็ความจริงแล้วอยู่ในมาตรการดีที่สุดแล้วก็ถ้าใครเดินทางกลับบ้านนะคะก็ขอให้เอ่อดูแลสุขภาพตัวเองดีๆอย่าเอาแบบอย่าเอาเชื้อกลับบ้านเลยอะไรเงี้ยถ้าใครรู้ว่าเสี่ยงก็คือ อยู่ ที่พักของตัวเองดีกว่าดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยขอให้ไม่เป็นโควิดค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ